ทำให้วุ่นวายเดือดร้อน ความโลภความโกรธ เมื่อวานเป็นไง สภา สภา นั่นอะไร อะไรล่ะนะ อะไร อันนี้จะนี่สภาที่ไม่มี สภานี่ก็ไม่มี เพราะสภานี่ก็มีเทวาสกวาธิกา นี่มันก็ดีเหมือนนะ นี่มันจริงอ่ะ พระพุทธพระพุทธเจ้าตรัสไว้อย่างไรมันจริง อนิจจังทุกขังอนัตตานี่จริงเลยจ้ะ จริงแน่นอนเลย ความโลภความโกรธความหลง สามคนแห่ ก็ได้แก่ความโลภความโกรธความหลง สามคนแห่ นี่คนเดียวนั่งแม่แคร่ นี่ คนเดียวนั่งแม่แคร่ ก็คือจิตแล้วนี่เอง จิตนี่ที่อยู่ เรียกว่าในตัวก็ที่อุระเนี่ย <coughs> เป็นที่พักของจิตคืออุระนี่ นี่คนเดียวนั่งแม่แคร่ ก็คือจิตแล้ว นี่สองคนเดินตามหน้าตามหลัง สองคนเดินตามหน้าตามหลัง ก็ได้แก่กรรมดีกรรมชั่วนี่ นี้เนี่ย บางทีเราเกิดมาดีๆ อ้าวมาระหว่างกลางคัน มาทุพพลภาพจะแขนหักมั่งขาหักมั่ง อะไรมาตาบอดมั่งนะเมื่อเกิดมาก็ดี แต่แล้วมันก็มาเป็นไปที่ต่างๆนานา นี่ เพราะกรรมดีกรรมชั่วนี่ มัน ย่อมเป็นไป ตามวิถีทางของกรรม แล้วกรรมนี้มันก็ คนทำกรรมไว้อย่างไร ก็ย่อมได้รับผลของกรรมอย่างนั้น กัลยาณังวากรรมดีก็ตาม ปาปะกังวากรรมชั่วก็ตาม ตัสสะทายาโทภวิสามิ เราก็จะต้องรับผลของกรรมนั้น นี่อย่างแน่นอน